สวัสดีครับ เดี๋ยวมาดูการทดสอบในเรื่องของคาปารถยนต์นะครับ วันนี้ผมทดสอบกับหลอดไฟของมอเตอร์ไซค์นะครับ ผมก็ผมต่อตรงจาก switching เอาไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะดึงปลั๊กออกดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่าได้ประมาณกี่วินะครับ ถึงจะดับนะ ก็เดี๋ยวลองดูวิในวิดีโอก็ได้นะครับ ผมอ่ะผมจะถอดเลยนะครับ ถอดปลั๊กออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าได้ประมาณกี่วินะ ตัวนี้เป็นคาปาตัว ยี่สิบ ล้านฟารัดนะครับ อาจมีเสียงรบกวนบ้างนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะว่าได้ประมาณกี่วินะครับ ผมขอสักถ้าเลยหนึ่งนาทีแล้ว ผมขอตัดวิดีโอนะครับผม ก็เดี๋ยวตอนนี้เกือบเกือบหนึ่งนาทีนะครับ เดี๋ยวลองถือไปเรื่อยๆดูนะครับ ว่าจะถึงสองนาทีไหมนะ ถ้าถึงสองนาทีแล้วไฟยังไม่ดับนะครับ เดี๋ยวผมขอ อ่ะข้ามวิดีโอไปนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะนานเกิน นะครับ ตอนนี้นาทีกว่าแล้วนะครับ ลองดูนะว่าสองนาทีมันจะดับไหมนะครับ ตอนนี้โวลต์ก็ลงเรื่อยๆนะครับ ผมพัดลมก็ยังทำงานอยู่นะครับ กินไฟจากคาปาทั้งนั้นนะครับผม นะครับโวลต์ก็ตกลงเรื่อยๆนะครับ ไฟก็ยังไม่ดับนะครับ มันก็ค่อยๆหรี่ลงแล้วนะครับ ก็อยู่สามโวลต์กว่าแล้วนะครับผม ตอนนี้ โอเค ก็ได้อยู่ประมาณนาทีกว่าๆนะครับ หรือว่าเกือบๆนาทีก็ตีไว้ว่าประมาณได้ประมาณหนึ่งนาทีกับหลอดไฟหนึ่งหลอดนะครับ แล้วก็เลี้ยงวงจร นะครับผม แล้วก็พัดลมด้วยนะครับ อ่ะไฟก็ยังดับไม่สนิทนะครับผม อ่ะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันนะครับ ก็ต่อเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมถอดปลั๊กดูเลยนะ แล้วก็ ลองดูนะว่าได้ประมาณกี่วินะครับ เรียบร้อยดับหมดนะครับ ก็ รีวิวคาปาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ โอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามชมรีวิวมากครับ สวัสดีครับ